หลังจากที่หน่วยบราโวทีมถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่คฤหาสน์สเปนเซอร์บริเวณหุบเขาอาร์คเลเนื่องจากเกิดคดีคนหายอยู่ในบ่อยครั้งแต่หน่วยบราโวทีมก็ยังขาดการติดต่อไปอีกสุดท้ายเลยต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยสตาร์ที่ต้องออกไปตามหาบราโวทีมและค้นหาความจริงในคฤหาสน์สเปนเซอร์ระหว่างทางหน่วยสตาร์ถูกตามล่าโดยหมาที่ถูกฉีดอาวุธชีวภาพเข้าไปทุกคนตะเกียกตะกายหาทางรอดจนสุดท้ายต้องมาหลบอยู่ในคฤหาสน์สเปนเซอร์จนได้เมื่อสำรวจคฤหาสน์จนทั่วทุกคนก็ได้รู้ว่าต้นตอของความชิบหายทั้งหมดมาจากคฤหาสน์สเปนเซอร์นี่เองเนื่องจากภายในคฤหาสน์มีการทดลองอาวุธชีวภาพจำนวนมากที่ได้รับการสนับสนุนด้วยบริษัทอัมเบร่าคอร์ปอเรชั่นทำให้เกิดอสุรกายซอมบี้กินคนและคดีคนหายที่เกิดในบริเวณหุบเขาอาร์คเลและเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกัปตันอัลเบิร์ตเวสเกอร์หัวหน้าหน่วยสตาร์หนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังบริษัทอัมเบร่าคอร์ปอเรชั่นเวสเกอร์ปล่อยไทแลนด์ออกมาเพราะหวังจะจัดการคริสเรดฟิลด์แต่สุดท้ายก็โดนฆ่าซะเองสุดท้ายเลยเป็นหน้าที่ของหน่วยสตาร์ที่ต้องจัดการไทแลนด์และรอดมาได้จนจบ Resident Evil หนึ่ง ในเวลาต่อมาเชื้อในหุบเขาอาร์คเลได้แพร่กระจายลงมาสู่เมืองแรคคูนซิตี้ทำให้เกือบทั้งเมืองกลายเป็นซอมบี้กันหมดลีออนเอสเคนเนดีตำรวจหน้าใหม่ที่เพิ่งจะเข้าประจำการได้วันแรกก็เลยซวยต้องหนีตายจากซอมบี้ทั้งเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กับแคร์เรดฟิลด์น้องสาวคริสเรดฟิลด์ที่จะมาตามหาพี่ชายหลังจบเหตุการณ์ใน Resident Evil ภาคแรกแคร์ได้เจอกับเด็กน้อยที่ชื่อว่าเชอร์รี่ลูกของแอนเนตเบอร์กินผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างอาวุธชีวภาพทั้งหมดแคลร์กับเชอร์รี่เลยต้องหาทางรอดจากแรคคูนซิตี้ให้ได้ไปพร้อมกับลีออนที่ได้พบกับเอดาหว่องสายลับ เอฟ บี ไอ ที่อ้างตัวว่าจะมาสืบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแรคคูนซิตี้กับเรื่องของอัมเบร่าจนทั้งสองต้องเดินทางร่วมกันแต่สุดท้ายเอดาก็ถูกจับได้ว่าโกหกเพราะว่าเธอแค่จะมาชิงตัวอย่างไวรัสแล้วไปขายเฉยๆจนสุดท้ายมีปากเสียงกับลีออนแต่เธอก็ถูกยิงร่วงซะก่อนโดยแอนเนตเบอร์กินเลยไม่มีใครได้ตัวอย่างไวรัสไปและลีออนก็คิดว่าเอดาตายไปแล้วหลังจากลีออนกับแคร์ตะเกียกตะกายหาทางรอดสู้กับอาวุธชีวภาพกับสัตว์กลายพันธุ์หลายชนิดมานับครั้งไม่ถ้วนในตอนเช้าทั้งสามก็ได้หนีรอดออกมาจากเมืองแรคคูนซิตี้ได้สำเร็จก่อนแรคคูนซิตี้จะถูกทิ้งระเบิดใส่ทั้งเมืองจนถึงเหตุการณ์ในภาคสามจิลวาเลนไทน์ตำรวจสาวมากฝีมือจากหน่วยสตาร์ในภาคแรกที่ยังหาทางออกจากแรคคูนซิตี้ไม่ได้ในขณะเดียวกันที่เหตุการณ์ในเมืองกำลังโกลาหลอัมเบร่าจึงฉวยโอกาสปล่อยอาวุธชีวภาพตัวใหม่มาตามเก็บหน่วยสตาร์โดยเฉพาะแต่ตอนนั้นในหน่วยสตาร์มีแค่จิลคนเดียวเนื่องจากคริสเรดฟิลด์กำลังสืบสวนเรื่องของอัมเบร่าอยู่ที่เกาะล็อกฟอร์ดจิลจึงต้องตะเกียกตะกายหาทางรอดมาให้ได้จากแรคคูนซิตี้และยังหนีออกมาช้าได้กว่าพวกลีออนแถมวิ่งเกือบโดนแรงระเบิดล้างเมืองกระแทกเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนแคร์เรดฟิลด์ได้เดินทางไปถึงเกาะล็อกฟอร์ดเพื่อไปตามหาพี่ชายโดยพวกเขาค้นพบว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ทดลองของอัมเบร่าเหมือนกันและยังมีอาวุธชีวภาพอีกหลายชนิดแคลร์กับคริสร่วมมือกันและหาทางจัดการมาได้สำเร็จก่อนจะพบว่าอัลเบิร์ตเวสเกอร์นั้นยังไม่ตายแถมยังมาพร้อมกับพลังเหนือมนุษย์เนื่องจากฉีดไวรัสเข้าตัวเองหลังจากนั้นเวสเกอร์ก็ได้ซ้อมคริสเป็นกระสอบทรายแต่ด้วยความที่โชคช่วยหรือเวสเกอร์มันโง่ก็ไม่รู้ทำให้คริสรอดมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่เกาะจะระเบิดพร้อมกับแคร์เรดฟิลด์ส่วนเวสเกอร์นั่นก็ขับไปเหี้ยอะไรของแม่งก็กูยังงงอยู่เลยแม่งรอดมาได้ยังไงเนี่ย เวลาผ่านไป หก ปีแล้วจากเหตุการณ์ในแรคคูนซิตี้ลีออนถูกทาบทามจากรัฐบาลให้มาเป็นทหารระดับพิเศษ เพื่อแลกกับความปลอดภัยของเชอร์รี่เลยต้องต่อต้านกับพวกอาวุธชีวภาพ และเผชิญหน้ากับภารกิจเสี่ยงตายมาหลายต่อหลายครั้งจนตอนนี้ลีออนเป็นทหารมือต้นๆของรัฐบาลที่ได้รับการไว้วางใจเป็นอย่างดี และจากนั้นไม่นานลูกสาวท่านประธานาธิบดีถูกลักพาตัวไป ลีออนจึงไม่มีทางเลือกนอกจากถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในหมู่บ้านชนบทบริเวณสเปน ก่อนจะพบความจริงที่ว่าคนทั้งหมู่บ้านติดเชื้อไวรัสปรสิตไปหมดแล้วโดยลัทธิลอสอิลูมินาดอสและสาเหตุที่จับตัวลูกสาวท่านประธานาธิบดีหรือแอชลีย์มาก็เพื่อแสดงความน่าเกรงขามให้โลกภายนอกได้รับรู้และหวังเรียกค่าไถ่จากท่านประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามลีออนได้ร่วมเดินทางกับลูอิสเซล่าอดีตนักทดลองของอัมเบรล่าที่คิดค้นไวรัสปรสิตขึ้นมา แต่ตอนนี้กลับใจแล้วและพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยลีออนกับแอชลีย์ในการเอาปรสิตออกจากร่างกายของทั้งสองคนให้ได้ แต่สุดท้ายก็ถูกสั่งเก็บและโดนฆ่าโดยคลาวเซอร์อดีตอาจารย์ของลีออนที่หายสาบสูญไปเมื่อ สาม ปีก่อนเพื่อไขว่คว้าพลัง และเอดาวองที่ถูกส่งมาชิงไวรัสเหมือนกันโดยระหว่างการเดินทางลีออนและเอดาได้พบกันบ่อยครั้งและได้ช่วยซึ่งกันและกันบ้างในหลายโอกาสแต่สุดท้ายเส้นทางที่ทั้งสองเลือกก็ต้องแยกจากกันไปคนละทาง ใช่ครับลีออนกับแอชลีย์กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เวลาผ่านไปไม่นานคริสกับคู่หูคนใหม่เชว่าถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในเมืองเล็กๆแถบแอฟริกา เนื่องจากมีการรายงานมาว่ามีการขายอาวุธชีวภาพโดยเมื่อตามสืบลึกขึ้นเรื่อยๆผู้ที่อยู่เบื้องหลังไวรัสอุโรโบลอสก็ไม่ใช่ใครนอกจากอัลเบิร์ตเวสเกอร์ โดยเขามีแผนที่จะยิงจรวดบรรทุกอุโรโบลอสแพร่เชื้อมรณะแก่โลกทั้งใบทำให้พวกคริสต้องทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเวสเกอร์ให้ตายไปในที่สุดใน Resident Evil ภาคที่ หก ประธานาธิบดีสหรัฐเสียชีวิตเนื่องจากเหตุระบาดไวรัสซอมบี้ภายในทำเนียบขาว แต่บุคคลใกล้ชิดประธานาธิบดีแบบลีออนกลับตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำเอาไวรัสไปแพร่ในทำเนียบขาวลีออนจึงต้องหนีอย่างเลือกไม่ได้และติดตามเบาะแสเหตุร้ายสู่ประเทศจีนที่นั่นมีทั้งคริสเอดาและเจคเชอร์รี่ก็อยู่ด้วยเพราะพวกเขาเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้อยู่เบื้องหลังคดีอย่างนีโออัมเบรล่าโดยพวกเขาทั้งหมดกับลูกทีมมากฝีมือได้ออกไปแยกย้ายกันทำภารกิจแต่ละพื้นที่ในประเทศจีนก่อนพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดก็คือซิมมอนเมื่อพวกเขาปราบซิมมอนได้แล้วทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองทัพเอดายังส่งไฟล์ข้อมูลลับของซิมมอนที่พิสูจน์ว่าลีออนเป็นผู้บริสุทธิ์ให้เขาทิ้งท้ายก่อนที่ทั้งสองจะต้องอำลาจากกัน เวลาผ่านไปหลายปีอีจันวินเทอร์มาตามหาภรรยาที่หายสาบสูญมีอาที่ชนบทของรัฐหลุยเซนาก่อนจะเจอครอบครัวกลายพันธุ์เหนือมนุษย์และถูกฆ่าตายในที่สุดแต่เพราะเชื้อโมในบ้านเบเกอร์ทำให้เขาฟื้นคืนชีพกลับมาได้โดยที่อีธานไม่รู้ตัวว่าเคยตายไปแล้วและยังมีพลังฟื้นสภาพร่างกายที่เหนือมนุษย์ในเวลาต่อมาอีธานพยายามช่วยภรรยาและสุดท้ายได้ต่อสู้กับเอเวอร์ลินที่มีพลังไวรัสในการสร้างภาพหลอนมากกว่าทางกายภาพแต่ในที่สุดอีธานก็หาทางโค่นเอเวอร์ลินลงได้และคริสเรดฟิลด์ก็โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ในตอนจบผ่านมาหลายปีอีธานได้อยู่กับมีอาและมีลูกชื่อว่าโรสแมรี่คืนนั้นเขากำลังอยู่กันอย่างอบอุ่นก่อนที่คริสเรดฟิลด์ผู้ที่คอยปกป้องให้ที่อยู่กับอีธานมาตลอดจะยกทหารมาบุกที่บ้านและยิงภรรยาเขาที่หัวตายคาที่และลักพาตัวเขาและลูกไปอีธานพยายามแกะรอยและได้มาอยู่ในหมู่บ้านลับแลชนบทห่างไกลผู้คนอีกครั้งก่อนที่จะต้องตะเกียกตะกายตามหาลูกสาวให้ได้จนตอนใกล้จบเรื่องก็เจอคริสเรดฟิลด์อีกครั้งก่อนที่จะสารภาพว่านั่นไม่ใช่มีอาตัวจริงที่เขายิงไปคือมิแรนดาที่ใช้พลังแปลงกายมาหลอกอีธานมิแรนดาตั้งใจจะใช้โรสเป็นภาชนะในการกำเนิดลูกสาวของเธอใหม่เอเวอรีนดังนั้นเพื่อช่วยชีวิตโรสอีธานยอมพลีชีพตายพร้อมมิแรนดาในระเบิดที่ทำลายล้างทั้งหมู่บ้านและคริสสามารถพามีอาและโรสลูกของอีธานและมีอากลับมาได้อย่างปลอดภัย